สวัสดีนะครับผม นี่47ตัวแรง
รถใครเนี่ย
รถเด็กแถวบ้าน
โอ้
มาทำอะไรมาทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
ไม่รู้เราวิ่งมาประกอบฉากให้กัน
ประกอบฉากไหนไหนขอแล้วเขาบอกแรงจังเลยไหนขอปึ๊ดปึ๊ดทีเลยปึ๊ดปึ๊ดเลย
ไม่กล้าทำแล้วพัง
ทำไมอ่ะ
รถไม่ดีแล้ว โอ้โห
เฮ้ยการ
โอ้เดียว
มีการกลัวพังอีกมาทำอะไรมาดันเหรอ
ดันมันไม่รู้จะดันเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ ในดงในนาแล้วก็ดันไปเถอะไป
มาดันเล่นละ ยังไม่ดูเทอร์โบเลยเทอร์โบ
เอารถมาอีก
แอบใจแล้วละแบบนี้ก็ได้นะ
เฮ้ย ลูกปืนใบพัดไปแล้วเนี่ย
ไปแล้วเด็
เอ้าทำไมลูกโบมันแปลกๆวะ
ไปแล้ว
เออโค้งหลังทำไมเป็นยังไงพี่
เอสครับ
BGS มันแปลว่าอะไร
ดูแป๊บกันเนี่ย
แปลยังไง
ระบบแปรผัน
ไม่รู้ก็
แปล
พูดมาจากภาษาไทยภาษาอังกฤษ
เอาภาษาไทยดิ
จากไทยเป็นจีนอ่ะ
แปลผันมันแปลยังไงไม่เข้าใจ
เอาไอเสียเข้ามา
มันเป็นที่มันเป็นลม
ใครรู้
อ๋อ
ข้อมูลขอข้อมูลนะครับเขาเรียกอะไรเทอร์โบแล้ว VGS มันมีข้อมูลมาขอข้อมูลคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ
VGS เทอร์โบ
ลูกนี้พิเศษหน่อยรั่วด้วย
รั่วด้วย
รั่วตรงไหนอ่ะ
คนหรือรถ
แล้วแต่โบมรั่วจริงแล้วบอกนี่เลยเนี่ย
เอ๋ ไอ้ที่รั่วคนหรือรถ
ไหนลองตัดคนมันรั่วมานานแล้ว
รอบเท่าไหร่พี่เนี่ย
อีกทีดิอีกทีดิอีกทีดิ อีกทีดิครับ
อ๋อไม่ต้องลุงมาช่วย
ว้าย เดี๋ยวลูกสูบยิ้ม เออ อันนี้ทำเองเหรอ
โบนี่ของช่างป๊อกครับแต่มาไล่
อะไรเนี่ย
บูท
ไอ้ถ้วยน้ำปลาเหรอ
ใช่
เนี่ย <laughs> เออเอาเดี๋ยวดูตอนดันครับจะมันขนาดไหน แหมแต่นี้มันห่างจริง ดันแล้วครับดันแล้วครับ อ๋อดันเอาข้างกันนาออกนะครับผม อันนี้เป็นชั่วโมงนะครับผมดันเป็นชั่วโมง เออเอระจะเอระจะครับ อันนี้ปรับให้มันเรียบนะครับน่าจะดำหรือเปล่า ใส่พายด้วย พายใส่4อันแต่ใส่2อันนะครับ เจ้าของบอกดูดันมากไม่ได้ครับรถหลายปีแล้วเดี๋ยวจะพัง อันนี้ครับมาดู การทำงานของไอ้เทอร์โบไอ้ VGS นะครับ 47 นะครับรุ่นนี้ 47 10 น่าจะเป็น10 ปีแล้วแหละคันนี้นะครับ แจ๋วครับ